โอเค วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mello Channel ของเรานะครับ วันนี้พี่ตุ๊กก็จะมาสอนวิธีการทำ Quick Chat ในเวลาเราเล่นเกมที่ว่ามีแบบ ระวังพุ่มไม้ ปก โจมตี Dark Slayer อะไรพวกเนี้ย ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็ไปที่รูปฟันเฟืองนะครับพอเข้าไปฟันเฟืองเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นด้านซ้ายมือใช่ไหมจะมีความทั่วไปควบคุมตั้งค่า UI แล้วก็ไปมาที่ Quick Chat เห็นไหมครับ ตรง Quick Chat เนี่ยมันจะมีบอกว่าเนี่ยระวังโดนตลบหลังใจเย็นๆเราชนะได้ ในฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นข้อความที่ทางเกมเขา set up ให้มีเราอยู่แล้ว ถ้าเราไม่อยากได้อันไหน หรือเอาออกหรือเพิ่มเราก็แค่นี้ อย่างที่ไม่ต้องการคำว่า ยั่วยุพี่ก็กากบาทเอายั่วยุ มันก็จะขึ้นว่าเราพี่ต้องการเอาอันอื่นเข้ามาใส่แทนอย่างเช่น ใจเย็นๆเราชนะได้นะ ใช่ไหมแล้วพี่ก็กด ตรงที่ว่างมันขึ้นติ๊กถูกใช่ไหมครับ พี่กดยืนยันปึ้งเปลี่ยนแล้วครับ เห็นไหม ขึ้นแล้วใจเย็นๆเราชนะได้มันง่าย ๆเลย เราไม่ต้องพิมพ์เพราะบางทีเนี่ย นี่ถอยก่อนเราพิมพ์ไปเนี่ย เราก็ไม่รู้เราจะตายหรือเปล่าใช่ไหมโอเค นี่ก็เป็นทริคง่ายๆของการเล่นเกม ROV วันนี้เนาะ ยังไงก็ลองทำตามดูนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ มันก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่พี่นำมาฝากยังไงก็ฝากติดตามช่อง Mello Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาทริคดีๆมาฝากอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ